สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เดินมาเจอ ตรงพืชพันธุ์ที่เราปลูกไว้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นดีปี ต้นดีปีที่เราปลูกไว้นั่นเองตอนนี้ก็โอเคสวยงามเห็นไหม เริ่มติดลูกให้เราเห็นแล้วนี่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดก นี่ รู้สึกว่าจะ ได้เวลาประมาณน่าจะหลายเดือนแล้วเกือบจะปีแล้วมั้งนี่ ในนี้นางก็เลื้อยขึ้นนี่ด้านบนเห็นไหม เป็นไม้เลื้อยนั่นเองเป็นพืชสมุนไพร เครื่องเทศนั่นเองนี่เห็นไหม แล้วก็นี่ประมาณนี้กำลัง สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยนี่เห็นไหมนี่ นั่นแหละอันนี้คือดีปีบ้านเราที่เราปลูกไว้ เป็นผลผลิตของเรา ที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองนี่ เป็นเวลาเกือบจะหนึ่งปีแล้วนี่ ดูลูกของนางซะก่อนนี่เห็นไหมนี่ ลูกใหญ่ๆไซส์ตุ่มๆเลยอันนี้คือดีปี บ้านเราก็มีพริกไทย พริกไทยอีกประมาณสองต้นนั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปดูพริกไทย ตอนนี้ดูดีปีก่อนเดินมาเจอพอดีนี่เห็นไหม ดกมากนี่เป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว ที่เราปลูกไว้นั่นเองนี่เกือบจะปีเกือบจะปีถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ตอนนี้รากอากาศของน้องก็กำลังเลื้อยนี่ เลื้อยหาที่จะเกาะเราก็ตั้งใจจะให้เลื้อยขึ้น ด้านบนนี้เลยให้เป็นซุ้ม ซุ้มไม้ ซุ้มดีปีนั่นเองนี่เห็นไหม นี่ก็จะมีความสวยงามประมาณนี้นี่เห็นไหมดีปี บ้านเรานั่นเองเด้อ นี่หลังจากพาดูดีปีแล้วนี่ ก็จะพามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆดูแล้วให้มัน สดชื่น ดีต่อสุขภาพ กายและสุขภาพใจนี่ อันนี้คือฤดูการทำนาปี ในแต่ละรอบก็จะประมาณนี้นี่ บรรยากาศความสวยงาม ในแบบฉบับของ บ้านทุ่งก็จะประมาณนี้เด้อเนี่ยมาเนี่ย พุ่นนะ ท้องฟ้าก็โอเคสวยงามนี่ ตามท้องเรื่องนั่นแหละประมาณนี้นี่เห็นไหมนี่ บรรยากาศกลางทุ่งนา นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุม ที่ร้านของเราได้ภูมิใจนำเสนอนี่ อันนี้คือต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิดที่เราปลูกไว้นั่นเองเด้อนี่ ก็จะประมาณนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นคลองไส้เป็ดของเรา ซึ่งมีผงปลาแรดนับร้อย นี่ ด้านล่างนี้เป็นคลองไส้เป็ดของเรานี่ ซึ่งมีฝูงปลาต่างๆที่เราเลี้ยงเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยมีทั้งปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาแรด ปลานิลปลาดุก ปลากดคังนั่นเองที่อยู่ในนี้นี่แหวกว่ายรอกินอาหารจะมีฝูงปลาแรดนับ เป็นร้อยๆตัวเลยอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ก็จะมีตัวใหญ่ไซส์บิ๊กบึ้มไซส์ประมาณ เกือบจะโลแล้วล่ะบางตัวก็โลกว่านั่นเอง สำหรับฝูงปลาที่อยู่ในคลองไส้เป็ดของเรานี้นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหม ก็มีปลากดคังพวกปลาแรด ก็มีปลาธรรมชาติขึ้นมานี่ที่เราเลี้ยงเอาไว้นี่ มันเนี่ยเยอะแยะเลย ส่วนมากปลาแรดจะสังเกตง่ายนี่ปลาแรดที่เราเคยเอามาปล่อยไว้ตั้งแต่ที่แรก มีสองบ่อ บ่อไส้เป็ด บ่อหนึ่งแล้วก็บ่อหน้าบ้านบ่อหนึ่งนี่อันนี้บ่อคลองไส้เป็ดนี่จะโตไวกว่า เพราะว่ามันเป็นระยะยาวนั่นเอง ปลาก็มีพื้นที่วิ่ง นี่ไซส์บิ๊กบึ้มเลยนี่ตัวโลกว่าโลกว่า นี่ จำนวนของปลาแรดเราก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เห็นไหมอยู่ข้างล่างนี่เพียบเลย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปลาแรดแล้วก็ปลานิล แล้วเป็นปลาธรรมชาตินั่นแหละเมื่อกี้ก็ให้อาหารไปรอบนึงแล้ว อันนี้พาพี่ๆเบิ้งว่า ปลาแรดบ้านเราเป็นยังไงนั่นเองเห็นไหม ปุ่นนะก็จะมีปลาตะเพียนปลาดุกปลาทับทิมเออปลาทับทิมมันมีปลานิล ก็จะมีลูกลูกปลานิลลูกปลาแรดที่ นางนั่นเห็นไหมปลาแรดขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่มีฝูงปลาแรดเป็นร้อยๆเลยอยู่ในนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย